The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องเอกชนหนุนรัฐกู้เงินเตรียมรับวิกฤตมาถูกทาง ย้ำต้องไม่แจก ใช้เมื่อจำเป็นจริงๆนายธนิต โสรัตน์รองประธานสภานายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรืออีคอนไทย เปิดเผยว่าแนวคิดในการกู้เงินเพิ่ม 500,000 ล้านบาทของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเบื้องต้นมองว่ารัฐบาลน่าจะประเมินภาพเศรษฐกิจไว้ในรูปแบบที่เลวร้ายสูงสุดในกรณีเจรจาร่วมกับสหรัฐไทยไม่สำเร็จถูกขึ้นภาษีสูงกว่าเดิมหรือสงครามภาษีทั่วโลกรุนแรงมากขึ้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมเพราะไทยส่งออกสินค้าและค้าขายกับทั่วโลกทั้งสินค้าเกษตรและเทคโนโลยีความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังมีทำให้การกู้เงินมาเตรียมไว้รับมือกับสถานการณ์ความเสี่ยงก็มีเช่นกันแต่ต้องเน้นย้ำถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณต้องดำเนินการกับมาตรการที่มีความจำเป็นจริงๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สำเร็จจริงๆภาพเหมือนตอนเกิดโควิด -19 ที่รัฐบาลประยุทธ์ได้กู้เงินมาเพื่อแก้ไขภาวะวิกฤตเช่นกันรับมือกับการจ้างงานที่อาจเพิ่มสูงขึ้นจนกระทบเศรษฐกิจโดยได้กู้เงินมาทำโครงการปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการในดอกเบี้ยต่ำแลกกับการไม่เลิกจ้างงานแต่ภาระตอนนี้ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นเพราะฝุ่นยังตลบอยู่การหารือกับสหรัฐยังไม่เห็นว่าจะออกไปในทิศทางใดจึงถือว่าดีหากรัฐบาลเตรียมงบประมาณไว้รับมือกับภาวะฉุกเฉินแต่กับนโยบายแบบประชานิยมไม่เห็นด้วยเพราะรัฐบาลนี้ชอบแจกเงินซึ่งมองว่าการแจกเงินดิจิทัลไม่ได้เห็นผลต่อเศรษฐกิจขนาดนั้นนายธนิตกล่าวต่อว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการกู้เงินในรอบนี้จะไม่เหมือนโควิดอย่างสิ้นเชิงเพราะประเทศไทยยังมีแผลเป็นจากโควิดอยู่ทำให้เกิดภาวะหนี้ครัวเรือนสูงรวมถึงหนี้เสียด้วยรัฐบาลจึงต้องทำควบคู่กันในการปรับโครงสร้างหนี้ของประชาชนและธุรกิจรวมถึงผู้ที่ติดเครดิตบูโรหากมีศักยภาพมากขึ้นก็อยากให้ปรับออกจากเครดิตบูโรเพื่อให้ทำธุรกรรมด้านการเงินได้ดีขึ้นโดยความกังวลว่าการกู้เงินจะซ้ำเติมภาวะหนี้สูงอีกหรือไม่ต้องบอกว่าหากคนจะตายจะเสียดายเลือดสำรองยาหรือน้ำเกลือทำไมต้องช่วยให้รอดก่อน